79ไม่ออกมาอัดข้างนอกเสียงดังหน่อยช่างมัน ไม่รู้ไม่มีปลั๊กไฟ มีอีกอันนะไม่รู้ลูกไปไว้ไหนก็เลยออกมาอัดข้างนอกไม่รู้แสงพอไหมเห็นอยู่มั้ง นั่นไง เสียงดังหน่อยเสียงเจียวเจ้า ยุงก็เยอะเยอะ เดี๋ยวก่อนแป๊บเดียวหรอก ไม่น้องๆเขาเรียกร้องเข้ามาให้อัดให้ดูผลงานหน่อย ไม่ว่างเลยนี่ นั่นไง79ไปตรงทางไหนแล้วไม่รู้อ่ะ อ๋อมันเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่หรืออะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวให้เสร็จนี่เดี๋ยวค่อยออกไปรอแป๊บ ค่ะสวัสดีค่ะน้องๆทุกๆคนวันนี้ก็มาพบมาเจอกับช่องป้าวันพารวย2นะคะวันนี้ป้าวันก็จะเอาผลงาน ซองไทยเลรัฐบาลในกลุ่มมาให้ดูนะคะก็ก่อนอื่นนี้จะไปดูก็ ป้าวันจะเอาไลน์อันนี้เป็นไลน์กลุ่มฮานอยนะคะซึ่งก็มีน้องๆเนาะน้องๆทักเข้ามาใต้โพสต์ YouTube เนี่ยเยอะมากนะคะจะเข้ากลุ่มฮานอย ป้าวันก็ขอแจ้งก่อนนะคะกลุ่มฮานอยป้าวันกลุ่มต่างประเทศเนี่ย มีค่าใช้จ่ายนะคะป้าวันไม่มีกลุ่มฟรีค่ะนะคะป้าวันแจ้งนะคะป้าวันไม่มีกลุ่มฟรีนะคะกลุ่มฮานอยป้าวันเนี่ย1 เดือน200 บาทค่ะ1 เดือน200 บาททั้งหมดก็จะมี20-30 แนวทางนั่นแหละแล้วแต่น้องๆจะเลือกเล่นน่ะนะคะซึ่งก็ ป้าวันก็จะเอาสูตรของป้าวันที่แม่นที่สุด1มีสูตรลาวแล้วก็2สูตรโคตรเจ๋ง3สูตรนอยสายกระทืบซึ่งก็เอามาลงแบ่งปันให้ในกลุ่มนะคะเอามาลงแบ่งปันให้เนาะซึ่งก็เป็นสูตรที่ว่าเข้าดีมากนะคะ น้องๆที่ว่าทักมาใต้คอมเมนต์นะคะนี่ค่ะ ID Line ป้าวัน นี่นะคะ แคปเลยค่ะแคปเลยค่ะนี่จะเป็น ID Line ห้องกลุ่มรัฐบาลนะคะเป็น ID Line ห้องกลุ่มรัฐบาลซึ่งก็น้ำท่วมเนาะไม่รู้หายไปไหนหมดเนี่ยค้นมาค้นตั้งแต่เช้าเลยได้อยู่แผ่นเดียวเนี่ยซึ่งป้าวันเองก็ลืมค่ะ ID Line กลุ่มนอยเพราะว่าป้าวันเปลี่ยน เครื่องใหม่นะคะก็ย้ายกลุ่มไปอยู่กลุ่มใหม่เนาะก็ ID Line ป้าวันก็ลืมค่ะเนี่ยป้าวันค้นมาได้ละเจอละ <laughs> น้องๆแคปค่ะแคปค่ะน้องๆคนไหนที่ว่า จะเข้ากลุ่มนอยนะคะป้าวันแจ้งนะคะกลุ่มฮานอยป้าวันกลุ่มต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นกลุ่มรัฐบาลหรือกลุ่มต่างประเทศมีค่าใช้จ่ายค่ะป้าวันไม่มีกลุ่มฟรีนะคะป้าวันขอเน้นย้ำว่าป้าวันไม่มีกลุ่มฟรีค่ะเอาค่ะ ก็อันนี้ก็ไปแล้วนะคะ ซึ่งก็อันนี้ก็จะเป็นผลงานรัฐบาลงวดที่ผ่านมานะคะซึ่งป้าวันพอเสร็จแล้วป้าวันก็จะกากบาททิ้งเนาะน้องๆคงเห็นเนาะก็งวดนี้ก็9 กับ 5เนี่ยคือมันดังมากล่างเนาะซองไทยเลซองที่1ล่างนี่ก็ดังมากซึ่งก็ไม่มาเนาะไม่มา ก็จะมา ซองไทยเลบนก็จะมาอยู่ที่6นะคะมาอยู่ที่6เนาะเน้นป้าวันก็เน้นให้6นะคะ อันนี้ก็จะเป็นซองไทยเลเนาะซึ่งก็เข้าบนค่ะเข้าบนตรงๆ6เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น3ตัวค่ะ3ตัวบนน้องๆเห็นไหมคะเห็นเนาะเห็นเนาะ ป้าวัน หาปลั๊กไม่เจอค่ะก็ไม่ได้ไป อัดข้างในอ่ะเนาะก็จะเสียงดังหน่อยเนาะเสียงดังหน่อย นะคะเนี่ยเห็นไหมนี่ นะ เนี่ยซองไทยเลและอันนี้คือตัวจับ นี่ซองไทยเลนี่ป้าวันก็จะเอามาจับกับตัวจับซึ่งสูตรตัวจับนี่ก็จะเป็นป้าวันทำเองนะคะทำแล้วก็คัดเสร็จแล้วก็ จะเอามาตั้งแล้วก็จับนะคะนี่นะคะเนี่ยถ้าคนจับเป็นเนาะก็จะได้3ตัวซึ่งก็มีน้องๆในกลุ่มเนี่ยหลายคนมากนะคะที่จับเองก็ได้3ตัวกันก็มีเยอะเนาะเยอะเยอะเยอะนะบางคนก็ยังไม่ถนัดยังจับไม่เป็นหรือว่าป้าวันให้ไปแล้วเนี่ยน้องๆไม่ได้ซื้อตามป้าวันก็ ได้กันมั่งไม่ได้กันมั่งเนาะก็ เนาะ <laughs> ป้าวันก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะบางทีมันก็อยู่ที่ดวงนะคะของแบบนี้เนาะ นะ เหมือนน้องๆที่อยู่กับป้าวันมานานเนี่ยซึ่งก็โอเคเก่งเยอะอะซึ่งก็ป้าวันก็เหมือนน้องๆที่เข้าใหม่ป้าวันก็อยากจะให้น้องๆดูเนาะว่าเวลาป้าวันลงคลิปอธิบายการจับตัวเลขเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยน้องๆก็สังเกตดูเนาะว่าป้าวันสอนแบบไหนอะไรแบบไหนเนาะ นี่ก็เป็น3ตัวเราเนาะเนี่ยถ้าเอามาจับเนี่ยก็แตก2ตัว3ตัวแตกหมดเห็นไหม เพียงแต่ว่าป้าวันเนี่ยอันเนี้ยป้าวันไม่ใส่ศูนย์เข้าไปเนาะอันนี้ป้าวันใส่0กับ6แต่ป้าวันมี9เนาะนะ <laughs> อันนี้ก็ป้าวันก็ใส่6เนาะป้าวันใส่3เข้าไปเนาะ ซึ่งเลขป้าวันเองก็ชนเห็นไหมเนี่ยสูตรป้าวัน นะสูตรป้าวันก็ชนอยู่ที่3และ7เนาะ7ก็มาหลักร้อย ก็โอเคนะ7หลักร้อยเนี่ย ชนแล้วหลักร้อยหลักร้อยค่ะเนี่ยเห็นไหม ป้าวันเองเนี่ยเวลาป้าวันลงเลขทุกครั้งนะคะ ในตัวสีเขียวอะที่ป้าวันลงวันที่อะเนาะรัฐบาลวันที่อะไรที่ส่ง ชุดเลขให้น้องๆอะเนาะป้าวันก็อยากจะให้น้องๆในกลุ่มอ่านดูสักนิดเนาะว่างวดนี้อ่ะ ป้าวันเนี่ยซื้อชุดไหนชุดไหนเหมือนงวดที่ผ่านมาป้าวันก็บอกนะป้าวันซื้อชุดล่างบน ซึ่งป้าวันก็ได้60นะคะ60นะคะ ได้60ค่ะนะคะก็ได้60เนาะเพราะว่าซื้อเลขเนี่ยเราก็ต้องไปล่างบนอยู่แล้ว แต่กันล่างเนี่ยเราก็ไปสักเหมือนเราซื้อข้างบนเนี่ยสัก10ใบอย่างเงี้ยเนาะ10ใบเนาะข้างล่างเราก็กันไว้สัก2ใบ3ใบแค่นั้นอันนั้นกันคือกันทุนเราไงเวลาถ้าเราโดนกินเราก็โดนกินไม่หมดไงเราก็ได้ทุนกลับมาใช่ไหม นะการเวลาเราหาเลขหาอะไรเนี่ยมันก็ต้องแบบนี้ทั้งนั้นค่ะ อันนี้ป้าวันก็ขอแทรกหน่อยอันนี้ก็งวดที่ผ่านมาเนี่ยอันเนี้ยแจ้งน้องๆในกลุ่มเนาะซึ่งป้าวันยุ่งนี่เพราะว่าบ้านป้าวันเองก็ยังล้างไม่เสร็จเนาะ ทั้งที่บ้านทั้งที่ร้านยังไม่เสร็จค่ะยังไม่เสร็จเลยเนาะ ป้าวันลืมลงให้ค่ะอันนี้จะเป็นลอตเตอรี่ของหลานจับให้ของงวดที่ผ่านมานะคะซึ่งป้าวันเองก็ งวดนี้ป้าวันได้ทำการส่งให้แล้วหลานจับตัวไหนให้เนาะงวดที่ผ่านมาซึ่งป้าวันเองก็ถูกทั้ง3ตัว2ตัวเนาะเพราะว่าลอตเตอรี่ของหลานเวลาเขาจับให้เนี่ยป้าวันก็จะซื้อเยอะนะคะ3ตัวนี้ป้าวันก็ซื้อชุดเนาะ2ตัวป้าวันก็มาวินกันเป็น3ชุดเนาะ ก็ได้เยอะค่ะได้เยอะเนาะ ก็ได้อยู่เนาะ ก็3ตัวนี้รู้สึกว่าป้าวันจะซื้อชุดนะชุดรู้สึกว่าจะตัวละ 3,000 เนาะตัวละ 3,000 ค่ะป้าวันซื้อชุดเนาะไม่รู้ 3,000 กี่เจ้าไม่รู้ป้าวันซื้อเนาะเวลาถ้าว่าหลานจับให้เนี่ยป้าวันจะซื้อเยอะมากค่ะเพราะว่าไม่ใช่หลานเหลนป้าวันอ่ะจะให้ดวงบ่อยมากเขาให้โชคป้าวันนะให้บ่อยมากเหลนน้อยเนาะ ซึ่งงวดนี้ป้าวันก็เอาไปลงในกลุ่มให้แล้วค่ะนะคะ มาต่อกันเดี๋ยวป้าวันก็ไม่ว่างอีกแล้ว นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นซองบนซองล่างเนาะซึ่งเนี่ยเลขของป้าเนี่ยมันเข้าใช่ไหมเข้า1ใช่ไหมของป้าเนี่ยตัวจับป้าเนี่ยมันเข้า1นะคะเนี่ยป้าวันก็ทำมาให้ค่ะชนอยู่ที่7และ1ซึ่งก็มา1 7เป็นหลักร้อยข้างบนเนาะเหมือนถ้าอย่างน้องๆเนี่ยไอ้สูตรติดล่างเนี่ยน้องๆก็เทียบดูเนาะว่า มันสามารถเอามาจับตรงไหนได้นะ ก็น้องๆถูกกันเยอะค่ะล่างก็น้องๆก็ถูกกันเยอะเนาะ เนี่ยตัวจับป้าวันเห็นไหม เพียงแต่ว่าซองของเขาน่ะมันหลุดค่ะซองของเขาหลุดค่ะนะคะ ซองหลุดเนาะ ก็อย่างนี้แหละเลขเนาะอันนี้ก็จะเป็น6ชุดเต็มบนล่างชุดนี้ป้าทำเอง ชุดป้าทำเองนี่ก็เช่นกัน โอ้ย ชุดป้าทำเอง อ๋อชุดป้าทำเองก็เข้าอยู่ที่1เนาะเข้าอยู่ที่1 1ซึ่งก็มาล่างเนาะ1ซึ่งก็มาล่างเนาะเพราะวันให้1719มันมา16ค่ะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรเนาะก็ได้อยู่ค่ะก็อย่างนี้แหละเลขเนาะอันนี้ก็จะเป็นสูตรใหม่นะคะสูตรใหม่งวดนี้ซึ่งก็ไม่เข้านะคะไม่เข้าเนาะ มางวดนี้ ในกลุ่มอ่ะป้าวันก็เปลี่ยนสูตรใหม่ให้อีกแล้วค่ะเปลี่ยนสูตรใหม่ให้อีกแล้วนะคะ เปลี่ยนสูตรใหม่ให้อีกแล้วเนาะ สูตรไหนเพราะว่าป้าวันตั้งสูตรเนี่ย ป้าวันจะตั้งไว้แล้วก็ทำตั้งไว้ว่าสูตรไหนเข้าป้าวันก็จะสับเปลี่ยนเอามาลงให้เนาะถ้าสูตรนี้หลุดปั๊บป้าวันก็จะใช้สูตรใหม่เข้าทันทีเลยอะไรประมาณนี้เนาะ ก็อย่างนี้แหละการทำเลขอันนี้ก็จะเป็นสีเลขเด่นเนาะสีเลขเด่นซึ่งป้าวันจับชนแล้วเนี่ยมันชนกับสูตรป้าวันเห็นไหม ชน4ชน1ชน7เนาะ ชน7และ1เห็นไหมก็มาที่1เนาะ เนี่ยแล้วน้องๆเป็นน้องๆก็จับไปใส่สูตรล่างเพราะว่า สูตรล่างป้าวันก็น้องๆอ่ะที่อยู่ในกลุ่มอ่ะเนาะก็ให้จับตรงนี้ก็ได้ถ้าป้าวันทำเด่นชนอย่างนี้แล้วเราก็เช็คดูเนาะว่ามันชนกับสูตรไหนมั่งสูตรของป้าวันหรือว่าอะไรเงี้ย น้องๆก็จับไปใส่สูตร สูตรที่ว่ามันชนแล้วค่ะออมสิน นี่ป้าวันไม่รู้เลยนะว่าออกอะไรนี่ป้าวัน หาเลขไม่เจอค่ะหาไม่เจอว่ามันออกอะไรนะ <laughs> 25ชุดเต็มบนล่างนี่หลุดค่ะหลุดงวดนี้ นะ ยุงก็เยอะโอ้ อ๋ออันนี้ก็จะเป็นเลขดับเนาะเลขที่มาด้วยกันไม่ได้อันนี้จะเป็นเลขเด่นนะคะน้องๆค่ะอันนี้เป็นเลขเด่นนะคะเขาจะมา1ตัวแต่สูตรเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยชุดเนี้ยงวดที่ผ่านมาเนี่ยคือเขาหลุดค่ะเขาจะมาเลขอันนี้ชุดนี้นะปกติเขาจะไม่มาด้วยกันนะแต่งวดเนี้ยไม่รู้ว่าเลขล็อกหรือยังไงเนาะงวดที่ผ่านมานี้เขามาด้วยกัน1และ6เนาะ อันนี้ก็เหมือนกันปกติเขาไม่มาด้วยกันนะคะเลข3 4ชุดเนี่ยเขาไม่มาด้วยกันค่ะแต่งวดที่ผ่านมาเนี่ยเขามาด้วยกันเห็นไหมซึ่งก็1เนี่ย นะเสียดายเนาะ1616เห็นไหม ปกติเขาไม่มาด้วยกันนะคะแต่เลขมันหลุดเนี่ยก็ใช้ได้ละก็โอ้ดับมาตั้งไม่รู้กี่งวดเนาะทั้งน้องๆอยู่ในกลุ่มหรือว่าน้องๆที่ติดตามป้าวันดูผลงานป้าวันอยู่ก็คงรู้อะเนาะ อันนี้จะเป็นเลขที่ป้าวันเนี่ยชอบมากๆ3ชุดนี้ป้าซื้อเยอะมากค่ะ บนล่างซึ่งก็19เนี่ยถ้าคนเอาเลขเป็นเขาก็กลับเนาะเขาก็กลับ9เป็น6เนาะ6เป็น9เพราะว่า9กับ6เนี่ยมันเลขอันเดียวกันค่ะนะคะเหมือนน้องๆอยู่ในกลุ่มก็ดูเนาะเวลาป้าวันให้เลขอะไรไปอย่างเงี้ย ถ้าเป็น9เนี่ยก็ให้น้องๆกลับให้เป็น6ด้วยเนาะ กลับให้เป็น6ด้วยถ้าเป็น6ก็ให้กลับเป็น9ด้วยเพราะว่าเขาจะเป็นเลขตัวเดียวกันค่ะ นะคะ เนาะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรค่ะสูตรนะฮะสูตรโบราณเราซึ่งก็มา1ตัวนะคะสูตรโบราณเรามา1ตัวเห็นไหมชนกันเห็นไหมเนี่ยสูตรโบราณเนี่ยจะเข้าดีค่ะ นะคะเป็นสูตรโบราณเข้าดีมากเห็นไหม1ฮะ นะ1อันนี้ไม่มาเนาะอันนี้มา1ตัวนี้ก็เข้าแต่หลักร้อยเนาะดับร้อย เข้าหลักร้อยพระเอกเราไม่มาหลุดนะคะ สีเลขเด่นป้าวันคือจะเป็นเลขทักษากับเลขกำลังวันเนาะซึ่งก็มาอยู่ที่1เนาะเข้าอยู่ที่1เนาะเข้าอยู่ที่1อันนี้เลขลาฮิมเลขป้าวัน เข้าไหมเลขลาฮิมเข้าอยู่ที่0เนาะ ของป้าวันนี่หลุด ทักษาเราเข้าอยู่ที่6เนาะ เข้าอยู่ที่6ตัวเดียว หลักร้อยเราก็เข้าอยู่ที่ ไม่มีเนาะชน8ชน9หลุด นะ นี่ เลขเดือนเราเนี่ยเข้าอยู่ที่16เนาะ1606เนี่ยเราสามารถจับวินได้เนาะ อันนี้เลขสรุปแล้วเลขสรุปแล้วโอ้สองเด้งเลยเข้าอยู่ที่6061เนาะ3ตัวแตกเลยนะเนี่ย เข้าดีอยู่นะ อันนี้เลขตัดเด่นแล้วก็เข้าอยู่ที่16เนาะซึ่งก็ได้1ชุดเนาะอันนี้ก็จะเป็นเลขที่ป้าวันจับชนแล้วค่ะนี่นะคะป้าวันจับชนค่ะ จับชนแล้ว งวดที่ผ่านมาเนี่ยคือสูตรป้าวันเนี่ยหลุดไปประมาณ10กว่าสูตร10กว่าสูตรเนาะซึ่งก็จะเป็นสูตรที่ว่าแม่นๆเข้าทุกงวดทุกงวดป้าวันก็ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นคือสูตรหลุดนั้นพอถ้าสูตรป้าวันหลุดแล้วก็จบชีวิตเลยแต่ว่าก็ยังได้กันอยู่นะคะก็ยังจับใส่เราก็ยังได้บนก็คือบนตรงๆอ่ะเนาะก็ยังได้กันอยู่อันนี้ก็จะเป็น ปัก10ล่างนะปัก10ล่าง ปัก10บนซึ่งก็ได้6เนาะปัก10บนอันนี้ก็ได้มาอยู่ที่0เนาะเนี่ยเห็นไหม ก็ได้อยู่ที่60เนาะก็ได้อยู่ที่60เนาะ นะ แต่สูตรอันนี้ประวันหลุดนะนี่ เข้าแต่ไอ้นี่กับไอ้นี่เนาะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นซองสุดท้ายค่ะนะคะอันนี้ก็จะเป็นสูตรซองสุดท้ายซึ่งเขาจะส่งมาให้ซองที่2เนี่ยหลังหวยออก1วันค่ะซึ่งเขาส่งมาให้ป้าวันเนี่ย9กับ7เนี่ยป้าวันว่าเอ๊ะ ระวัง9กับ7แต่9มันชนสูตรป้าวันเยอะไงป้าวันก็เลยตัดสินใจเอา9เนาะ9มันชนถ้าเราตัดสินใจเอา7ถ้าเราวิ่งเราก็ได้เนาะบนเนาะเราก็ได้หลักร้อยอยู่เนาะ ตัดสินใจผิดไปค่ะ อุ้ยไอ้นางทำไมยุงมันเยอะอย่างนี้วะ นะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย6สูตรชนกันได้อยู่ที่6และ8ก็มาที่6เนาะ12สูตรชนกัน ไม่เข้าอยู่ที่หลักร้อยค่ะ เลขที่เหลือคือ2ไม่มาเลขที่หายไปได้1กับ7เนาะซึ่งก็1มาล่าง7มาหลักร้อยนะคะ7มาหลักร้อยค่ะนะคะ เนี่ยเลขที่ชนกันแล้วเห็นไหม เด่นล่างเห็นไหม06ฮะ เนี่ยเลขที่ชนกันแล้วอันนี้ก็ชนกันอยู่ชนชนชนก็ได้อยู่ที่3และ0เนาะ30เนาะ เนี่ย พอเรามาตรงนี้เห็นไหมน้องๆเห็นไหม มันก็ชนอยู่ที่0ใช่ไหมชนอยู่ที่0เนี่ย6สูตรชน6จับ0มาใส่6นี่เราก็ได้แล้วเนาะ อันนี้นะ ประวันนี่ชอบ07รู้ไหม ชอบ07อันนี้เป็นเลขที่ว่า จับในเนี้ย ประวันนั้นลืมดูรู้ไหมลืมดูลอตเตอรี่ของหลานนั้นว่าหลานจับให้แบบไหนถ้าประวันจับ06ใส่ให้เราก็ได้กันอีกเนาะแต่ทีนี้ประวันอะลืมรู้ไหมลืมดูนะไหมประวันจับให้แต่07นะแล้วก็67 06ประวันไม่ได้จับรู้ไหม <laughs> ประวันลืมนะคะแต่งวดนี้ประวันก็ทำส่งให้น้องๆในกลุ่มแล้วเนาะเลขที่หลานจับให้แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะมา2งวดซ้อนกันติดต่อกันไหมแต่ว่าหลานนะเขาเคยให้นะ3ตัว2งวดซ้อนๆติดต่อกันเลยเขาให้ค่ะเพราะว่าเขาไม่ให้มาหลายงวดแล้วเนาะตั้งแต่น้ำท่วมอ่ะ ยังไม่เคยให้เลยนะ ก่อนที่ว่าน้ำจะท่วมนะเขาให้บ่อยมาก2ตัวมั่ง3ตัวมั่งแต่ทีนี้เนี่ยป้าวันเนี่ยเอาไม่ถูกรู้ไหม <laughs> ต้องให้เขาจับลอตเตอรี่ให้นะคะ ซึ่งป้าวันเองก็ถูกบ่อยแล้วก็ได้เยอะด้วยกับหลานเนาะกับหลานได้เยอะ ก็ หลังจากป้าวันก็อยากจะแจ้งอะเนาะว่า หลังจาก เลขออกแล้วเนี่ยซึ่งทุกงวดอะค่ะหลังจากเลขออกแล้วทุกงวดเนี่ยป้าวันก็ จะ เปิดรับแล้วนะคะเปิดรับแล้วถ้าน้องๆคนไหนที่ยังเชื่อมั่นป้าวันอยู่ก็ เข้ามาค่ะมาช่วยกันออกค่าเลขซองเนาะซึ่งป้าวันก็แจ้งไปแล้วว่ากลุ่มป้าวันเนี่ยไม่มีกลุ่มฟรีนะคะไม่มีกลุ่มฟรีค่ะนะคะ ก็น้องๆยังเชื่อมั่นป้าวันอยู่ก็เข้ามานะคะถ้าไม่เชื่อมั่นป้าวันแล้วก็ผ่านเนาะเพราะว่าป้าวันเองก็แค่เอามาแบ่งปันให้เนาะเอามาแบ่งปันให้ค่ะป้าวันนี้ช่วงนี้ป้าวันไม่ใช่ช่วงอ่ะนานแล้วแหละป้าวันก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปไม่ค่อยได้ทำไม่ได้ลงอะไรเลยอ่ะซึ่งป้าวันเองมันไม่มีเวลานะลูกสาวเอ้ย ป้าวันทำงานนะเนาะไม่มีเวลายิ่งน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยข้าวของอะไรเนี่ยยังอีก2บ้านค่ะเพราะว่า ที่ป้าวันไม่มีเวลาได้มาลงคลิปได้มาทำคลิปอะไรให้เนี่ยคือต้องเร่งให้มันเสร็จ1 ล้านก่อนเพราะช่วงนั้นมันเป็นช่วงปีใหม่ใช่ไหมช่วงปีใหม่ป้าวันก็ต้องรีบเปิดเพราะว่า แขกต่างประเทศแขกเพื่อนบ้านเราเนี่ยเข้ามาเยอะค่ะ ก็ยังพอได้กำไร ให้ลูกน้องค่าเงินเดือนลูกน้องมั่งเนาะก็เร่ง ก็คือให้เสร็จไป2 ล้านก่อนซึ่งก็แขกเยอะมากแน่นแน่นเพราะว่าหาดใหญ่มันไม่มีใครเปิดเนาะพอคนมาเที่ยวแขกเขามาเที่ยวมาอะไรอย่างเงี้ย เขาก็มาที่ร้านป้าเนี่ยเยอะทั้งแขกที่ว่าไม่เคยเข้าเขาก็มาเพราะว่ามันไม่มีที่จะซื้อกินไง มันไม่มีที่จะซื้อกินไม่มีใครขายอะไรไงหาดใหญ่เป็นเมืองร้างเลยล่ะค่ะจนถึงณขนาดเนี้ยบางคนเนี่ยคือ สิ้นเนื้อประดาตัวคือเปิดไม่ได้เลยคือเขาปล่อยทิ้งเลยอะร้านอ่ะไม่มีใครเข้าไปล้างไม่เคี้ยวไม่อะไรสักอย่างนะ บางร้านอ่ะ คือหมดตัว นะ ก็เดี๋ยวถ้าป้าวันว่างป้าวันค่อยมาทำคลิปลงให้หรือว่ามาทำคลิปคุยกับน้องๆหน้าช่องอ่ะเนาะ อะไรอ่ะ ใครอ่ะ ออกนะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวป้าวันก็คงจะจบคลิปแค่นี้ก่อนนะอาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะนี่ป้าวันก็กลับมาจากร้านค่ะ ซึ่ง ป้าวันเองเนี่ย มันเป็นไอ้นั่นอะป้าวันล้างของล้างอะไรอะก็มีน้องๆหลายคนว่าทำไมป้าวันไม่จ้างเขา น้องๆขาจ้างเขาเนี่ยหนึ่งเนี่ยมันทำไม่ถูกใจเราด้วย แล้วสองไม่สะอาดด้วยเขาจ้างเขาล้างเสร็จเราต้องมานั่งทำเองอีกเนี่ยป้าวันก็ว่าเออล้างเองซะดีกว่าล่ะ ทีนี้ป้าวันล้มค่ะ ล้ม พอล้มแล้วมันเอาขาเนี่ยเอาสะโพกลง ก็เลยกลายเป็นเส้นทับ กระดูกทับเส้นเนาะ เดินยืนนานก็ไม่ได้ ขาชาแล้วก็เจ็บ เดินสัก19ก็เดินไม่ได้ละขามันชาพอขาชาแล้วมันจะล้มไงตอนนี้ป้าวันก็รักษาตัวอยู่เนาะรักษาตัวอยู่ก็ไม่รู้เมื่อไหร่หายอะคือมันเจ็บทรมานมาก นะก็ยังไงเดี๋ยวป้าวันว่างๆป้าวันก็ค่อยมาทำคลิปคุยกับน้องๆเนาะอาจจะเอานอยสายกระทืบมั่งมาแบ่งปันให้อะไรประมาณนี้เนาะ ก็เหมือนอย่างน้องๆอะเนาะที่ว่าทักมาป้าสูตรราคาเท่าไหร่สูตรป้าวันทุกสูตรนะคะ สูตรป้าวันนี้ก็จะมี ไทยบนไทยล่าง สูตรโคตรเจ๋ง สูตรโคตรลับ สูตรลาวพัฒนา แล้วก็ สูตรนอยสายกระทืบ แล้วก็สูตรอะไรอีกอะของป้าวัน เนี่ยที่เป็นที่ป้าวันตั้งมาเป็นสูตรที่ว่าใช้ได้จนถึง3ชาติอ่ะก็จะมีประมาณอยู่5-6 สูตรเนี่ยประมาณนั้นแหละ คือเข้าตลอดชีพค่ะ คือน้องซื้อไปแล้วเนี่ยน้องไม่ต้องไปซื้อที่อื่นนะไม่ต้อง ไปหาสูตรไหนมาแล้วใช้แค่สูตรเนี้ยใช้ไปเลยตลอดชาติตลอดชีวิตค่ะ นะคะ เหมือนสมมุติว่างวดนี้มันหลุดอ่ะงวดพรุ่งนี้มันก็เข้าอีกละคือมันไม่หนีไปไหนไง มันไม่หนีไปนานนั้น ถ้าสูตรบางคนอื่นเนี่ย พอเข้าสัก2งวดพอหลุดมันก็จะหลุดยาวไปเลยเงี้ยของป้าวันไม่ใช่ค่ะ พอหลุดแล้วเข้าประมาณสัก10งวด หลุดแล้วถ้าสมมุติมันหลุดไปหมดใช่ไหมอ่ะ พองวดหน้ามันก็จะกลับมาเข้าอีกค่ะ เพราะว่าสูตรของป้าวันแต่ละสูตรป้าวันจะตั้งกับตัวทักษะแล้วก็เลขกำลังวันเนาะคือเอาผสมกันนะคะ น้องๆคนไหนสนใจอยากจะได้สูตร อยากจะซื้อสูตรก็ทักเข้ามาค่ะนะคะ ทักเข้ามาไลน์นี่เลยค่ะนี่ค่ะ ทักเข้ามาในไลน์นี้เลยนะคะ แคปไว้ค่ะไลน์เนาะก็สูตรหนึ่งเล่มเนี่ย 1,200 ส่งฟรีทุกรายการค่ะ1สูตร 1,200 ส่งฟรีทุกรายการนะคะมันอย่างน้องๆที่ทักมาป้าขอสูตรหุ้นฟรีหน่อย ขอสูตรหุ้นหน่อย ซึ่งสูตรหุ้นไม่ว่าจะเป็นสูตรไอ้นู่นเนี่ยป้าวันไม่มี ให้ฟรีนะคะ ป้าวันจะมี คือมีสูตรขายอะน้องนะคะมีสูตรขายค่ะนะคะ เหมือนอย่างพวกฮานอยก็เหมือนกันป้าวันจะมีสูตรเหมือนน้องๆที่ว่าเป็นสายวิ่งหรือสายกระทืบเนี่ย โอ้โหสูตรเนี่ยปังมากแล้วก็ขายดีมากพิมพ์มาเท่าไหร่ก็หมดเนาะขนาดป้าวันเองไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปซึ่งป้าวันเองโปรโมทคลิปไปแค่ไม่กี่ครั้งเนี่ย ขายดีค่ะก็จะมีน้องๆทักเข้ามาตลอดเนาะเพราะว่าสูตรนอยสายกระทืบป้าวันเนี่ยมันเป็นสูตรที่ป้าวันเล่นเองแล้วมันเข้าดีป้าวันก็เลยเอามาแบ่งปันให้น้องๆในกลุ่มเนาะในกลุ่มมีค่ะป้าวันเอาไปแบ่งปันให้เนาะป้าวันจะหยุดส่งให้ก็ วันที่15แล้วก็16ค่ะ1เดือนเนี่ยจะหยุด4ครั้งเพราะว่าหวยใหญ่ออกเนี่ยป้าวันจะไม่เล่นค่ะฮานอยเนาะแต่ถ้าวันไหนที่ป้าวันเล่นป้าวันก็จะเอาไปแบ่งปันในกลุ่มให้ค่ะนอยสายกระทืบซึ่งก็แจ้งน้องๆเนาะว่านอยสายกระทืบเนี่ยไม่ใช่นอยประจำห้องนะคะเป็นนอยที่ป้าวันเอาไปแบ่งปันให้นอยสายกระทืบเนี่ยเข้าลาวกับนอยเนี่ยเข้าดีมากนะคะ เข้าดีมาก ไม่ว่าจะเป็นนอยอะไรเข้าดีค่ะนะคะก็ยังไงก็ถ้าน้องๆยังเชื่อมั่นป้าวันอยู่ก็ตามมาค่ะถ้าไม่เชื่อมั่นก็ผ่านนะคะ ก็ป้าวันก็คงจะจบคลิปแค่นี้ก่อนเนาะเพราะว่าน้องๆทักเข้ามาเยอะป้าวันทำคลิปหน่อยทำคลิปหน่อยคลิปนี้ป้าวันก็อาจจะไม่ได้สอนอะไรมากมายเนาะเพราะว่าป้าวันรีบนั้นเดี๋ยวจะพาเพื่อนมาจาก สเปนเพื่อนป้าวันมาจากสเปน เดี๋ยวจะพาเพื่อนไปกินข้าวกินอะไรไปเที่ยวไปดูซึ่งหาดใหญ่มันไม่มีอะไรอ่ะก็ยังไม่รู้เลยนี่ว่ามันจะพามันไปตรงไหนนี่ป้าวันก็นี้ <laughs> ไม่รู้นี่ว่าจะพามันไปตรงไหนนี่มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ <laughs> จะไปนั่งร้านเอาหมอาหารก็โอ้โหมันอยู่ตรงไหนมั่งไม่รู้นี่คือเขาไม่เปิดเลยอ่ะไม่มีอะไรเลยอ่ะ น่ะก็บอกมันว่าทำไมมาช่วงนี้แล้ว6 เดือนนี้ก็ยังไม่รู้ว่า มันจะคืนสภาพมาเหมือนเดิมไหมเนาะหาดใหญ่อ่ะ นี่ขนาด2 เดือน3 เดือนแล้วนะ โอ้โหสภาพยังอยู่เหมือนเดิมเลย บางบ้านเนี่ยบางร้านเนี่ยคือเขาไม่เปิดเขาปล่อยทิ้งเลยอ่ะ โอ้โหหนัก นะยังไงก็ป้าวันคงจะจบคลิปแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวป้าวันว่างป้าวันก็ค่อยมา อัดคลิปคุยกับน้องๆนะคะถ้าน้องๆเชื่อมั่นป้าวันอยู่ก็ตามมาค่ะถ้าไม่เชื่อมั่นก็ผ่านนะคะซึ่งป้าวันเองก็ ซองไทยเลรัฐบาลป้าวันก็ได้ลงไปในกลุ่มแล้วเนาะประมาณ2 หรือ 3 วันแล้วแหละลงไปเนาะซึ่งน้องๆก็ จะได้เอาไปหาลอตเตอรี่ไว้ได้อะเนาะ นะ เอาค่ะป้าวันก็คงจะจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ น้องๆสนใจจะเข้ากลุ่มฮานอย ก็ ทัก ID ไลน์นี้นะคะ กลุ่มฮานอยเนี่ย1 เดือน200 บาทนะคะป้าวันขอย้ำอีกครั้งกลุ่มป้าวันทุกกลุ่มจะไม่มีกลุ่มฟรีค่ะนะคะ ก็ยังไงป้าวันก็คงจะจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ